สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อแล้วเนาะ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะ มานามานำกล้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิหว่านเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนบ่ตกจักเทื่อก็เลยนำเอาเนาะ แดดมาอีกแล้ว กล้าก็เริ่มเหี่ยวเริ่มหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อแล้วเนาะ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงเนาะ มื้อหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง มื้อวานนี่บ่ได้ลง มื้อวานนี่เนาะ นี่พี่น้อง กล้าเหี่ยวลงเลยพี่น้องเอ้ย ฝนบ่มาหลายมื้อแล้วเนาะ ทางบ้านอื่นเพิ่นพากันดำแล้วเนาะ ทางบ้านบ่าวนันยังบ่ทันได้ดำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กล้าก็ยังแห้งอยู่ แม่เพิ่นไปหาหน่อไม้มาพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ถ่ายตอนหาเนาะ คานำกล้าบ่ได้ไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะ ยอดใหญ่แล้ววะนี่ เออ เอ้า
สบายดีป้าลุง
น้องสาวกำลังปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย แม่หาหน่อไม้มาเนาะ <laughs> น้องสาวกำลังปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนแม่ไปหาบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคานำกล้าเนาะ นำกล้าอีกแล้วมื้อนี้ก็ ตะกี้ว่าสิหว่านเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแดดก็เลยนำเอาเนาะ ปอกหน่อไม้ แม่เพิ่นไปหา อากาศแห้งแล้งพี่น้อง หาอยู่หากินก็ยาก อยู่บ้านนี่เนาะ ก็บ่ได้อุดมสมบูรณ์คือบ้านอื่นเด้อพี่น้อง บ้านนี่ แนวอยู่แนวกินก็หายากพี่น้องเอ้ย ก็คือพี่น้องเห็นสภาพแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นติดตามเฮามาแต่นั่น เพิ่นสิฮู้ว่าทางบ้านนี่มันกันดารพี่น้องเอ้ย เอ้ยพี่น้อง หน่อไม้ยอดนี่ แกงนี่คือสิแซ่บพี่น้อง ยอดแบบนี้เนาะ หน่อไม้ แม่เพิ่นไปหาผู้เดียวพี่น้อง เฮาก็นำกล้าเนาะ หาก็ขึ้นมาจากนำกล้า เดี๋ยวไปทาเบิ่งบัดแกงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ข้างขึ้นหม้อแล้วพี่น้อง เต็มหม้อเลยแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้แม่หามาจักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมบัดแกงเด้อพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บบ่พี่น้อง แม่เพิ่นกำลังคนหน่อไม้
โตคือบ่กินแกงเห็ดขอนทับ
ตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย พวกนี้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแล้วเนาะ
น่าได้สองเลยก่อนสองบ่แกง
แซ่บแล้วพี่น้อง
สิบ่กินอยู่เที่ยงสิบ่
เดี๋ยวไปจัดจานเลยพี่น้อง จัดสถานที่กินข้าวนำกันเลยเนาะ มาพี่น้อง จัดสถานที่เรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ต่อด้วยแกงหน่อไม้เลยเนาะ
กินมัน สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
นะ สบายดีป้าลุงเพิ่นนี่ล่ะ
สบายดีป้าลุง
กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เหมือนกันนะ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นมาซอยนำก้าพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สีมือแม่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สีมือเฒ่าแม่เด้อนี่ แซ่บๆแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกับผักธรรมชาตินี่แหละเนาะ
มากินหลังให้มาก็
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ บางอย่างกินตำบักหุ่งเนาะ มาต่อด้วยแกงหน่อไม้บาดนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เปิดมือ ครับ จางบ่ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินหลายคนแซ่บ
ตอนนี้ อุ่นทุ่มเลย เรากินก็ไม่พักกันไป ใส่ผักกระแยงค่ะ อืม
เปลี่ยนสถานที่พี่น้องเลย
บุญอุ้มเลยจ้ะ
เออแม่งก็กินเอาเลย
ขอบคุณ
กระจรยุบ จมูกยุบเนาะ
มากินข้าววะนะ
พักบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ผักหมูไหม้เนาะ ขมพี่น้อง แต่แซ่บ
กระโดด
เป็นไง บุเพชรทำนี่คุย บัวเพชรตำหุ่งบ่
กินต่อ
เนี่ย
หลายบนอุ้มเป็นยาป้าแดงจนพัดมือ
คันมาหน้าขนาดนี้ อยู่กัน
มักงาบุ ใช่
มันห้อยว่าจักยัง
ถามดูฉีกแล้วครับแล้วคันขอลูก
ใคร คันมาหน้าจักมาใคร
แม่ค่ะแม่แม่ มันวัว
แม่เอ้ยกินตัวเองก็เป็น
ก็กินเถอะโอ้ย
ป่ะ
ป้าตบผมแม่ห้องนะ
อยู่ไสล่ะ
ต้องคอยอุ้ม
น่าเสียดายนะ ครบแกง
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง
ทำไปห้า
ตัวเป็นลำ
ก็ห้าบันเนาะ
เจ็บไหม อยู่เมืองเพิ่นก็ใส่มือกันเนี่ยคือกันเบิดไปกัน
เดี๋ยวนั่งเที่ยว
ใส่มือเราก็เจอแล้ว
อืม
นี่มันแก้พัก
ใส่ไปหนึ่งพี่ ไม่ใช่อยู่
โอ้แกงว่าให้คุณนะ
เจ้าแกงว่านี่ยังคุณก็นี่
แซ่บแล้วนี่
กินเล็ดมอง
อันนี้นั่งน้อย
เอาเบอร์ไลน์ไว้ ถึง
กันอิ่มสามอุ้มหรือจำกินนั่นเนาะ
มันน้อย ธรรมดา นายเสิร์ฟอยู่ ไปเสิร์ฟแม่ไป
แข็งแรงเลย
แต่ลูกนี่ก็ ลูกน้อยนี่ก็ดี เบิ่งค่ะ ลุก อย่า ลุกเลย
เอานุ่ม
เนี่ย กินไม่ไหนสุดไม่ได้
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดี